นะคะนี่แอดหอมจะทำนะคะเนื้อส้มติ่นนะคะนี่ก็จะเป็นหอมนะคะเนาะ นะคะ เป็นหอมนะคะหอมเกลือนะคะ แล้วก็เอาข้าวใส่นะคะเนาะเอาข้าวใส่นะคะนะคะ เอาข้าวใส่หน่อยหนึ่งนะคะนี่ข้าวนะคะ ข้าวก็โขลกโขลกกับพริกนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาใส่เนื้อนะคะ ทำแหนมนะคะแหนมเนื้อนะคะ นี่นะคะเนาะเดี๋ยวก็จะมาคลุกกันนะจ๊ะ นี่นะคะ FC ทำให้ลูกชิมนะคะเนาะฝีมือแม่นะ ไม่ได้กินนานแล้วนะ อืม ไม่ได้นี่ค่ะทำให้ลูกนะคะวันนี้จะทำฝีมือให้ลูกกินนะจ๊ะ FC นี่นะคะ FC นะคะเราก็จะคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะคะเนาะแล้วเราก็จะใส่ถุง ใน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 นะคะ คลุกคลุกให้เข้ากันก่อนใช้ช้อนก่อนนะคะ คลุกนะคะคลุกเนื้อนะคะ นะคะ ธรรมชาติเราไม่ใส่ดินไฟนะนะคะถ้าเขาทำขายเขาให้มันแดงเขาใส่ดินไฟนะนี่เราไม่ใส่อะไรนะคะ ใส่หอมนะคะใส่เกลือนะคะใส่ข้าวนะคะ เอาเอาเอากาวเนาะมันดิ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนะคะเอาใส่ถุงนะคะใส่ถุงพลาสติกนะคะ มัดให้มันแน่นทำให้ได้อากาศนะคะเนาะ นี่นะคะ FC นี่ค่ะ คุณแม่ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ ดิ้นใช่ไหมเวียนหัวใช่ไหม FC อ้าว